สวัสดีครับ ไม่ได้ตกกุ้งมา หลายวันแล้ว ฝนมันตกบ่อย แล้วมันก็บังเอิญนะ พอได้เวลา น้ำจะหยุดอย่างเงี้ย มันก็ มาตก ฝนก็เริ่มจะตก ได้เวลาฝนจะตกอยู่ประจำ ก็เลย ไม่ได้ออกบ้างไม่ออกบ้าง ส่วนมากออกมาก็ มันได้น้อยตัวมาก ได้บางทีก็5 ตัว 10 ตัว บางวันก็3 ตัว ไม่ดีเลยช่วงนี้กุ้งหน้าฝนจะเป็นนี้ตลอด ให้ชมบรรยากาศ แม่น้ำแม่กลอง อันนี้ก็คือเป็นแนวหรือเป็นหมายที่เคยตกอยู่ประจำ อันนี้เป็นปากคลองที่ออกมา แต่นี่ต้องออกมาแต่เช้า ออกมาแต่เช้าเพื่อเอาเรือออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวน้ำแห้งออกไม่ได้ นี่ก็เป็นหมายเป็นแนวตั้งแต่นี้ไปแหละ เหลือแค่นี้แล้วหมายไปยันนู่นที่เห็นทรงไทย แล้วก็มีบ้านหลังสีฟ้ามีแทงน้ำนู่นนะ ก็คือเนี่ยแค่ช่วงนี้เอง นอกนั้นก็ไม่มีละ ก็มีแถวเนี้ยเป็นหมายเป็นแนวที่ตกไปตลอด แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีกุ้งอ่ะ วันนี้ก็เลยลองมา ถ่ายคลิปดูเผื่อจะ มีกุ้งกินมั่ง ช่วงนี้กุ้งมันจะออกไปนู่น ไปทางแม่กลอง ไปทางอำเภอเมืองแล้วก็ ไปทาง เขายี่สารบางตะบูนนู่นกุ้งจะออกมานู่น กุ้งไปวางไข่ ก็ต้องรอนั่นแหละรอสักพักสักเดือนนึงมั้ง เดี๋ยวกุ้งก็ กลับมาเหมือนเดิม ช่วงนี้มันก็มีแหละแต่มันน้อย น้อยตัวก็ ที่ออกมาตกกันก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง ส่วนใหญ่จะ <laughs> ได้คนละ 2-3 ตัว5 ตัว 10 ตัวแค่นี้เอง ไอ้ที่จะได้มาครึ่งโลเป็นโลนะ ตอนนี้ยากมาก ถึงที่หมายแล้วเมื่อกี้ว่าจะตกตรงนู้น เฮ้ยพายซะเหนื่อยเลยลืมเหยื่อซะงั้น ต้องวกกลับไป ที่ท่าที่ลงเมื่อกี้เนี่ยไปเอาเหยื่อกลับมา <laughs> ลืม ก็ว่าแล้วมัน ตังหงิดตังหงิดอะไรสักอย่าง ที่แท้ลืมเหยื่อนี่เอง ต้องย้อนกลับไปเอา พายไปสักครึ่งกิโล พายทวนน้ำด้วย แม่ โอ้สวะเยอะด้วยจะไหวไหมเนี่ย หน้าฝนสวะเยอะกุ้งก็ไม่ค่อยกิน กุ้งล่องหมด นี่ไปหากุ้งฝอยมาได้มา สัก50ตัวได้มั้ง ไม่อยากเอามาเยอะ ถ้าช่วงกุ้งกินดีๆต้องเอามาเป็น100ตัว โอ้สวะมาเต็มเลย สวะมาเยอะมากเนี่ยกุ้งฝอย หามา มองไม่ค่อยเห็นแล้วน้ำมันดำ ถ่ายน้ำออกเดี๋ยวน้ำใสๆใส่ นี่โดดหนองเหน่งหนองเหน่งนี่ สัก50ตัวได้มั้ง จะได้สัก5ตัวไหมเนี่ยวันนี้ ก็ไม่แน่แล้วนะ ช่วงนี้กุ้งไม่ดีไม่ค่อยมีรายได้ ปลาตอดเหยื่อหมดไปซะแล้วมั้ง ช่วงนี้ลูกปลากดเยอะด้วยลูกปลากดตัวเท่านิ้วก้อยเยอะมากเลย คลิปก่อนนั้นที่ลุงทำพายอะ ทำจริงใช้จริงนะ เนี่ย ลุงทำพายมาเนี่ย ก็เอามาใช้ ไม่ต้องไปซื้อ เขาแพงด้วยตอนนี้ วันนั้นถาม พี่คนที่นับถือกันนะ บอกตอนนี้พายร่วม600แล้ว จัดว่าแพงมากนะร่วม600เนี่ย แต่ก็ยังว่านานๆจะมีคนซื้อทีไง ก็เลยแพง ลุงก็เลยคิดว่า นึกว่า300กว่าบาท เพราะไอ้300กว่าบาทนี่มัน 2-3 ปีมาแล้ว เลยตัดสินใจทำมาเองดีกว่า ก็เลยได้เท่าที่เห็นนี่แหละ ประหยัดไปได้ตั้ง500-600เนี่ย ถ้าไปซื้อ 500-600 สู้ทำเองอย่างนี้ดีกว่า ฝนมันทำท่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ตกทุกวันเลยช่วงนี้ พายุมันเข้า เกี่ยวก็มั่ง ไม่ยอมออกง่ายด้วย มาหลุดไปแล้ว โทโทโท อากาศมันอบนะฝนมันจะตกมันครึ้ม มันไม่มีแดดนะแต่มันอบร้อน เมื่อกี้มีแดดแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่รู้เย็นนี้จะตกอีกเปล่า ตกอีกก็ ไม่ได้ตกกุ้ง ไม่ได้ตกกุ้งนี่ถ้ากุ้งไม่กินเบ็ดหรือไม่ได้กุ้งใส่ต้องวางตะคัดละ ติดเลย ตรงนี้มันเป็นแนวหินมันติดง่าย ที่ กุ้งเล็กๆนะมัน หลุดแล้ว กุ้งเล็กๆบางทีมันก็ลากเบ็ดเข้ารู เข้าไปตามซอกหิน มันกินเหยื่อหมดเลยเหรอแค่นี้ บางทีก็เป็นปลาไอ้นี่ ยายเก๋า บางคนเรียกยายดุก แต่บ้านลุงแถวนี้เรียกปู่ไอ้ดุก ไม่รู้เขานับญาติกันยังไงไปเรียกมันปู่ไอ้ดุกงง แบตจะหมดก่อนมั้ง คืออะไรวะ โอ้สวะ กิ่งไม้ เป็นเถาไม้ แหม เถาพวกนี้ต้องเหวี่ยงไปไกลๆเลย ฟิว ไกลมาก ห่างไปแค่3 เมตรเอง อ้าวมาแล้วกุ้ง อยู่ไหม อยู่นั่นไงได้แล้ว โอ้โห มันเกี่ยวโคนหนวด นี่เป็นกุ้ง นี่มีเขาเรียกอะไรนะมันอะหัวแก้วอะ มันเป็นกุ้งตัวเมียนะมันวางไข่ไปแล้ว ข้างหน้านี้เป็นหน้าวางไข่ อันนี้วางไข่ไปแล้ว มันก็มีชุดใหญ่ที่ออกไปแถว เขายี่สานไปบางตะบูนไปเพชรบุรีนู่น ออกปากอ่าวไปทางนู้นน่ะ เลียบชายทะเลไป ไปออกทางอ่าวบางตะบูนนู่นน่ะ มันก็จะมีชุดที่ไปทางนู้น คนแถวนู้นเขาก็ตกกันได้เยอะนะ ปีหนึ่งจะมีช่วง หน้าฝนนี่แหละที่กุ้งไม่ค่อยอยู่แถวนี้ ในเขตอัมพวาเนี่ย กุ้งมันจะล่อง แล้วก็ไปอยู่แถวแม่กลอง แถวนั้นก็จะตกได้กันเยอะ แถวนี้ก็จะแย่หน่อย จะมีช่วง 2-3 เดือนเนี่ย ได้บ้างไม่ได้บ้างคือได้น้อย ส่วนตรงปากคลองที่เคยทำคลิปไว้ที่มีน้ำวนๆน่ะ แถวนั้นเขาก็ตกกันอยู่ประจำนะเขาก็ได้กันนะเพราะมันเป็นคลองใหญ่ ออกสู่แม่น้ำกุ้งก็ไปออยู่แถวนั้นนะก็ได้กันเยอะ อันนั้นตรงแถวนั้นนะตกได้ตลอด ลุงขี้เกียจไปแย่งเขา ถ้าลุงไปอีกคนก็ทีนี้ก็ ที่ตกมันก็จะน้อยลง มันก็จะไปเบียดกัน มันดูไม่ดีอะ ลุงไม่ชอบแย่งใคร ตกไปตามภาษานี้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ดีกว่า ไปอิจฉาแย่งเขา เอาโดนสวะไปแล้ว เอากุ้งติดอีกเอา สวะกอไปเลย เอาหลุดไปแล้ว อดเลย โทษโทษโทษมัวแต่ห่วงสวะ เลยอดกุ้งเลย ดูเนี่ยมันมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ต้นกล้วย ตาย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  ข้างหน้าก็จะติด โอ้เอาแล้วติดแล้วมีขาดงานนี้มีขาด นี่แหละ ตกน้ำลึกจะเป็นแบบนี้ ดึงแรงก็ไม่ได้เนี่ยขาด ขาดก็ต้องมานั่งผูกกันใหม่ ที่ติดกุ้งเลยหลุดไปแล้ว อยู่ตรงนี้มันยังพอมีตัวให้ตกแก้เหงาได้ นกกระปูดร้องได้ยินกันไหม น้ำก็ใกล้แล้วนะ น้ำเคลือกน้ำใกล้จะหยุดนกกระปูดมันก็จะร้อง แล้วก็จะมาร้องอีกทีก็น้ำใกล้จะลง น้ำใกล้จะหยุดลงนกกระปูดก็จะร้องอีกเที่ยว แม่เมื่อกี้เสียดาย หลุดไปตัวเลยช่วงจังหวะ พวกผักตบพวกสวะมาติดพอดีเลย ฝนตกบ่อยๆเนี่ยน้ำมันเปลี่ยนกุ้งมันจะลอกคราบบ่อยด้วย มันก็เลยไม่ค่อยกินเบ็ดเท่าไหร่ ไม่ติด เห็นไหมมันโชคมันไม่ค่อยติดหรอก กุ้งมันเก๊ สวะอะไรเอ่ย ไม่ใช่กุ้งแล้วแหละไม่กิ่งไม้ก็พวกเป็นพลาสติกอะไรเนี่ย พลาสติกจริงๆด้วย